สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Saito กีตาร์กันครับ โอเคสำหรับ Saito กีตาร์นะครับวันนี้ก็ทางตัวแทนจำหน่ายส่งมาให้ทดสอบ สอง รุ่นอย่างที่เราได้ยินในเพลงตอนต้นไปที่ผมใช้เล่นสลับกันนะฮะเอ่อเป็นรุ่น หกสองสอง ทั้งคู่ แต่ตัวนี้ก็จะมีรหัสรุ่นว่า หกสองสอง ซี เอส นะครับ ก็อ่าตัวนี้ก่อนตัวนี้ body ก็เป็น classic Strat นะฮะ body มันก็เป็นสไตล์ Strat แบบ classic style เลยนะครับ body เป็นเอ่อ alder สองชิ้นนะครับ คอเป็นเมเปิลนะฮะ fingerboard rosewood fret เป็น Jescar นะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัว part ทั้ง bridge แล้วก็ลูกบิดเป็น Gotoh นะฮะ Gotoh ก็เป็นรุ่นแบบ locking มาเลยนะครับปิกอัพเป็น hum sing sing เหมือนกัน จะต่างกันแค่ว่าตัว bridge ของเจ้าตัว Alder ตัวเนี้ย จะเป็นแบบเหล็กพับนะฮะ แบบว่าวินเทจหน่อยนะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็นแบบ saddle แบบเป็นแท่งนะฮะต่างกันที่ saddle นะครับ ฐานเดียวกันนะครับปิกอัพ เป็นยี่ห้อ Seitone ก็คือเป็นแบรนด์ของ Saito นั่นแหละนะฮะ แต่ว่าเป็นปิกอัพก็ใช้ใช้ชื่อยี่ห้อว่า Seitone นะครับสองตัว single coil ก็จะเป็นชื่อรุ่นว่า Grow นะครับ ตัวหลังจะชื่อรุ่นว่า Blow Up นะฮะ ทั้ง สองตัวใช้ปิกอัพเซตเดียวกันนะครับ ตัวนี้หนึ่ง volume สองโทนนะครับ ตัวโทนหลังสามารถกด นะฮะเด้งตัดคอยได้ตัดคอยของตัว Bridge Pickup นะครับ Selector ห้าทางเหมือนกันทั้งคู่เหมือนกัน นะฮะต่างแต่ว่าตัวนี้เป็นหนึ่ง volume หนึ่งโทน modern หน่อยนะครับ body ต่างกัน body ลักษณะของ body shape จะต่างกัน ตัวนี้จะเป็นแบบว่า modern หน่อยนะครับ modern arch top คือ top มันจะนูนๆอ่า top จะไม่ใช่ flat นะครับ จะโค้ง แต่ถ้ามองตามแสงไปจะเห็น นะครับ แล้วก็ bolt on ที่สวยงามสไตล์ Saito คือเขาจะฝังฝัง plate ลงไปเสมอกับเนื้อไม้เลย นะฮะดูสวยงามเลย ทั้งคู่ก็จะเหมือนกันนะครับ นะฮะ แล้วก็มาพร้อม kickback นะครับ ทั้ง สองตัวสีเป็นเคลือบด้านหมดนะครับ ลักษณะคอนเซปต์ของ Saito เนี่ยก็คือกีตาร์จะเรียบง่ายดูเรียบง่าย แล้วเซนเซนนิดนึง <laughs> สไตล์ญี่ปุ่นเป็นเซนเซนเรียบๆนะฮะไม่ดูฟุ้งซ่านนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค มาลองฟังเสียงกันเลยครับ ลืมบอกไปว่าทั้งสองตัวเนี่ยคอก็เป็นเป็น C shape นะครับไม่ไม่ใช่ modern นะคือไม่บางเกินไม่หนาเกินก็กลางๆนะ แล้วก็ fingerboard เป็น compound radius นะครับ สิบถึงสิบสอง นะฮะก็ แต่ไม้เต็มมือดี Middle Pick Up นะครับ Middle บวก Bridge นะครับ ลอง bridge แบบตัดคอยผสมกับตัวกลางนะ เสียง clean ประทับใจมาก มาที่ตัว bridge เป็น full humbucker นะครับ Balance pickup ดี มาลองฟังของตัวนั้นกันบ้างครับ ลักษณะการ ตอบสนองของ resonance เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น ash นะฮะมันจะดูโปร่งกว่าดูจิกกว่าแต่ลักษณะของ Saito เนี่ยจะมี character คือเสียงหัวโน้ตเขาจะชัด เนี่ยเวลาเราดีดกระแทกกระแทกก็ออกดี มาแก้ผสมนะครับ Middle pickup นะครับ Middle บวก bridge นะฮะ Middle บวก bridge แบบตัดคอยนะครับ Bridge แบบตัดคอยนะฮะ Bridge แบบ full humbucker เสียง clean น่าประทับใจทั้งคู่มาลองฟังเสียงแตกกันดูครับ แก้ผสมนะครับ เสียงหัวโน้ตเขาชัดมากเลยนะ Bridge แบบ full humbucker นะครับ นะเด้งกันสะใจทั้งคู่ นะครับก็ถือว่าเป็นกีตาร์แบรนด์ญี่ปุ่น Made in Japan แน่นอนอยู่แล้วนะฮะก็ชื่อแบรนด์ก็คือเป็นนามสกุลของเขาเลยนะครับคุณมาสกิ Saito นะฮะก็อย่างที่ได้ยินก็คือเป็นกีตาร์ที่มีสไตล์ เอ่อเขาเรียกอะไรถ้าถ้าถ้าเราชอบ Strat ที่มีแรงถีบเยอะๆดีดแล้วกระแทกกระแทกเอ่อมี attack ชัด มีความจิก มีหัวโน้ตที่ชัดนะครับก็เราน่าจะชอบกีตาร์แบรนด์นี้แน่นอนนะครับนะครับแล้วก็งานก็แน่นอนว่างานดู high-end นะครับงานเนี้ยบขึ้นรูปด้วย ซี เอ็น ซี แต่ที่เหลือเป็นงานมือคนล้วนๆนะฮะก็ งานสไตล์กีตาร์บูติกครับเหมือนเดิมครับก็ไม่ต้องเชื่อผมเยอะนะฮะวันนี้ก็นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายโดย iGuitar นะครับก็ลองไปทดสอบไปดูกันเองเลยฮะมีอีกหลายรุ่นเจ้าสองรุ่นนี้ก็สามารถที่จะสั่ง Custom Order ได้นะครับเปลี่ยนสเปคปิกอัพสีอะไรพวกนี้นะครับทำได้อยู่นะฮะก็ไปทดสอบเลยครับที่ iGuitar วันนี้สำหรับผมหนึ่งวินัยลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ